ประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับตามองนั่นคือการเลือกตั้งถ้าเกิดนับวันนี้
อือฮึ ครับ
เอ่อเหลืออีกสองวัน
สองสามวันทำการอ่า
สองวันนะฮะพรุ่งนี้ก็จะเริ่ม
อ่าสองวัน ครับ
ได้ยินเสียงบางอย่างละ
อือฮึ
ไม่ใช่พรุ่งนี้สิมะรืน
อ่ะเหรอ มาลืนมาลืนพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม
มะรืน
มันมันจะเกิดปรากฏการณ์มักมันเป็นวันเสาร์
หลังหกโมงเย็นวันเสาร์
หลังหกโมงเย็นวันเสาร์อันนี้มันจะเกิดอ่าเขาเรียกว่าปรากฏการณ์หมาหอนใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าเป็นคืนหมาหอน
คืนหมาหอนใช่ป่ะอ่า
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหอน
อ่าฮะทำไมฮะเพราะว่า
หรือหอนก็ไม่รู้
หรือมันหอนก่อน
หรือว่าหอนหนักก็ไม่รู้เออโดยเฉพาะในพื้นที่ตามต่างจังหวัด
เออเออ อือหือ
เอ่ออย่างที่เขาล่ำเขาลือกันนะฮะซึ่งผมว่ากกตเองคงมีข้อมูลแหละ
ครับ อืม
เอ่อเรื่องของทุนเทาเอ่ย
อือหืออืม
เอ่อเงินที่ใช้ในการซื้อเสียงต่างๆเพราะว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยเขาโฟกัสเรื่องนี้หมดเลย
ครับ อืมอืม
ว่าเงินที่ใช้ในการซื้อเสียงรอบนี้มาจากเอ่อเงินผิดกฎหมาย
อืม
ทุนเทา
อ่า
ที่มาจากเนี่ยแหละฮะเว็บพนันหรือไอตัวสแกมเมอร์อะไรต่างๆก็แล้วแต่
อือหือ อ่าอ่าอ่า ครับ
มันเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ครับ
ที่ถูกพูดถึงกันในเวทีปราศัย
อ๋อ
มักจะมีการพูดกันแล้วบอกว่าชาวบ้านจะรับไหมเออรับหรือเปล่า
เออ เออครับจะ
เออหลายที่ก็ช็อต feel
อ่าฮะ
คนปราศัยเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่าแล้วก็
ถามว่ารับไหมทุกคนบอกรับเออแต่ก็ยังดีที่บอกเขาบอกว่า
เออใช่ อือหือ
รับแล้วแต่เขาไม่เลือกนะอ
อืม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 เอื อ
ม
ผมเนี่ยเท่าเท่าที่ซาวเสียงนะไปต่างจังหวัดมาเมื่อสองสามสัปดาห์ที่แล้วนะ
ครับ
มันมีปรากฏการณ์นี้คุณจตุพรฮะคือ คือในกลุ่มที่ผมพอรู้จักนะกลุ่มเล็กๆเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนต่างจังหวัดจะเหนียมอายในแง่ของการรับเงิน
อืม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 
เหนียมอายนะ คือเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยรับมาแล้วถ้าไม่ได้เลือกเนี่ยมันรู้สึกผิดไง
อ่าใช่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 
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าปรากฏการณ์อย่างที่คุณจตุพรพูดถึงว่าเอาไปเหอะเมื่อเงินเทา
รับไปก่อน
รับไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ว่ากันไปเพราะมันจะมีไม่ได้ซื้อเสียงด้วยตรงไงแต่ไปไปปราศัยอย่างเงี้ยอ่าก็อาจจะให้ค่าน้ำมันน้ำมัน
อ่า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 
เออไปปราศัยอะไรประมาณค่าก็เรียกค่าอำนวยความสะดวกใช่ไหม
อ่า แต่จริงๆเดี๋ยวรอดู
อ่าอ่าเออ
รอดูใน
ครับ
คืนวันเสาร์
อ่าอ่า
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นมี
อืม
จดพงจดโพยกันละ
เอาเหรอจริงเหรอโอ้โห
จดชื่อกันละบ้านนี้มีกี่บ้าน
เอางั้นเลยนะ เออเออครับ
เออเท่าที่
อืม
เห็นมีการรายงานกัน
อืม
ผ่านโลกออนไลน์บ้างผ่านสื่อบ้างหรือมีการไปสัมภาษณ์
อืม อืม
คนในพื้นที่บ้างอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่า
ครับอืม อืม อืม
อย่างล่าสุดก็มีอินฟูท่านหนึ่งก็มาพูดโพสต์ไง ว่ามีคุณยายได้เงิน
อืม
สองพัน
อ๋อโดนสอบไปแล้วเนี่ย
อ่ะกันแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกอินฟูท่านนี้ไปไปให้ข้อมูล
โดนสอบไปแล้ว โดนสอบไปแล้วเออ
นะฮะเพิ่มเติม
เออ
แต่เหตุผลที่เราเกริ่นเรื่องนี้มาเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าในมิติของตลาดหุ้นตลาดทุน
อืม
คือต้องยอมรับว่าการเมืองเนี่ย
ครับ
เกี่ยวข้องกับตลาดทุนโดยตรง
อ่า
เอ่อจะบอกว่าเฮ้ยคุณจตุพรคุณสุภชัย
ครับ
การเมืองก็การเมืองสิ
อืม
มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของตลาดเงินตลาดทุน
อ่าอ่า
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การเมืองมันเกี่ยวข้องเพราะว่า การเมืองฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติคือผู้กำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนประเทศ
<chuckles> ครับ ใช่
ทั้งในมิติของกฎหมาย
ครับ
ในมิติของนโยบายนะฮะ
อืมอืม
พอมันไม่มีความต่อเนื่องมันไร้เสถียรภาพเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเม็ดเงินการลงทุนความเชื่อมั่นต่างชาติเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ไม่มี
อ่าเออเออนะฮะ มันก็เลยทำให้แบบเม็ดเงินเอ่อที่เป็นเงินลงทุนโดยตรงจากทางชาติ ไม่มีและมีน้อย
ครับ
เอ่อตัว G บ้านเราเนี่ยเงินลงทุนภาครัฐ เพราะมันขับเคลื่อนนโยบายไม่ได้
อ่า ใช่ใช่
เงินลงทุนจากภาครัฐก็ไม่เกิดขึ้น ตัว G ก็ไม่เกิดขึ้น
หรือหรือภาครัฐเองจะจะลงทุนอะไรตอนเนี้ย
ครับ อืม
จะพักเปลี่ยนนายกอีกแล้ว
เออเออนั่นแหละ นั่นแหละมันมันไม่ต่อเนื่อง
ปีเดียวเนี่ยเปลี่ยนไปสามคนแล้วนะปีที่แล้วเนี่ย
อ่าอ่าใช่
อืม
อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญและมันมีเกี่ยวพันกับตลาดทุนนะครับ ก็เห็นได้จากตอนนี้นักวิเคราะห์ต่างๆ ก็เรียกมีมีการประเมินเรื่องของฉากทัศน์ของการเมืองนะ ว่าหลังวันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปแล้วจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีผลต่อตลาดทุนอย่างไร
อืม
เดี๋ยววันนี้เราหยิบยกจากสองโบรกเกอร์แล้วกันนะ
ครับ
อีกสองโบรกเกอร์ เอาอย่างฟิลิปก่อนนะ
เป็นไง
ที่เขาประเมินว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มี สามพรรคการเมืองใหญ่ที่ประกอบด้วยก็คือพรรคประชาชนภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทย เป็นตัวเลือกหลัก ที่ประชาชนให้ความสนใจมากสุดอ่าอันนี้แค่สามพรรคนะปเอ่อประชาชนปชนใช่ไหมฮะภูมิภูมิใจไทยคือพทและก็เพื่อไทยก็คือพทเหมือนกันพอแต่พอพอพานนะครับ ส่วนพรรคการเมืองขนาดกลางที่คาดว่า คาดว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งประกอบไปด้วยสองพรรคนะฮะก็ประกอบด้วยประชาธิปัตย์และพรรคกล้าธรรมอันนี้อาจจะเป็นตัวแปรก็ให้ตัวหลักก็คือสามพรรคแต่พรรคตัวแปรเนี่ยก็จะอยู่ที่กล้าธรรมกับประชาธิปัตย์
อืม อืม อ่า
ก็รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้ารวมกันทั้งทั้งทั้งพรรคหลักและก็ตัวแปรเนี่ยก็จะรวมห้าพรรคนะฮะที่จะมีผลต่อสมการการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง วันที่แปดกุมภาพันธ์
ครับ
อ่าฟิลิปเองเขาก็มีประเมินนะครับว่าฉากทัศน์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุดอันนี้เขาคิดเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือภูมิใจไทยจับมือกับเพื่อไทย
อ
อันแน่
ื มน้ำเงินกับแดง
อ่าน้ำเงินกับแดง แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีคืออนุทินชาญวีรกุล
อืม ครับ
เนื่องจากว่าสองพรรคใหญ่เนี่ยได้ประกาศต่อสาธารณชนถึงการเปิดประตูทุกบาน
อ่าใช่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 
ล้างไพ่ใหม่ไม่มีเงื่อนไขในการจับมือระหว่างกัน
คือถ้าเกิดจำกันได้เนี่ย
ครับ
ทั้งเพื่อไทยเอง
ครับ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงหรือปฏิเสธชัดเจนเขาบอกว่าขอให้เป็นฉันทามติของประชาชน
อืม ครับ อืม อืม
ถ้าประชาชนเลือกพรรคไหนมามากที่สุด
ครับ
พรรคนั้นก็มีความชอบธรรม
อืม
ในการจัดตั้งรัฐบาล
อ่า
เราเองก็
ครับ
อาจจะต้องพิจารณาว่าจะร่วมไม่ร่วมก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อ่านะฮะไอจากตรงนี้นะฮะว่าหากว่าเกิดขึ้นจริงนะครับก็มองว่าหุ้นขนาดใหญ่ของไทยจะได้รับประโยชน์และเป้าหมายของดัชนีเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าเคสนี้นะจากกระทัดเนี้ยดัชนีน่าจะได้เห็นดัชนีไปที่
อืม อืม
หนึ่งพันสี่ ร้อยห้าสิบถึง
โอ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
้
เลย
โอ้โห
อันนี้เขามองว่าถ้าเพื่อไทยจับกับภูมิใจไทย
ขึ้นเป็น ขึ้นเป็นร้อยจุดเลยนะ
อ่าเป็นร้อยจุดนะอันนี้มองในเชิงบวก
อืม
แล้วก็ฉากทัศน์ต่อมาก็คือภูมิใจไทยจับกับประชาชน
อืม
อ่าโดยมีนายกรัฐมนตรีคืออนุทินคุณอนุทินชาญวีรกุลหรือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ซึ่งมองว่าเป็นฉากทัศน์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เล็กน้อยอันนี้เขามองแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะแม้ว่าก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะจบกันไม่ดีเท่าที่ควรก็ตาม
อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม
แต่ช่วงหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายได้มีการปิดประตูการจับมือในอนาคตนะฮะเพียงแต่อาจมีเงื่อนไขการร่วมรัฐบาลของแต่ละฝ่าย
ครับ
อ่าเช่นพรรคประชาชนวางเงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญและไม่เอาพรรคการเมืองบางพรรคมาร่วมรัฐบาลเช่นพรรคกล้าธรรมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนพรรคภูมิใจไทยมีเงื่อนไขก็คือการไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองอันนี้ก็อาจจะถอยคนละก้าวอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เอ่อก็เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่างๆก็ฉากทัศน์เนี้ย
อืม ครับ
ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็จะเป็นการถอยคนละก้าวอย่างที่บอก
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมองว่าดัชนีของหุ้นไทยเนี่ยอาจจะได้เห็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อื
อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย อัพเหมือนกันนะ
ม
อันนี้ฉากทัศน์ที่สอง มีฉากทัศน์ที่สามฮะ
ครับ
พรรคประชาชนร่วมกับเพื่อไทย
อ่า
แดงกับส้ม
อ่า
ก็มีนายกรัฐมนตรีก็คือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือยศชนัน วงศ์สวัสดิ์อ่า
อืม
อันนี้เขาก็มองว่าแน่นอนฮะมีโอกาสเกิดขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น้อยสุดเพราะว่าดูเหมือนเขาเคยมีปัญหากันก่อนถูกไหมฮะในครั้งที่แล้วนะฮะ
ครับ ใช่ เอ่อเรื่องของตัวเอ็ม
มีการฉีก
โอยู ที่ไปจับมือกันในช่วงจัดตั้งรัฐบาล
อ่า ครับ
แล้วโหวตให้คุณพิธาไม่โหวตให้คุณพิธาก่อนตอนนั้นไง
อืม อืมอืมอืมอ่าอ่าซึ่งตรงเนี้ยฟิลิปเขามองว่า
อืม <coughs>
ถึงจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันได้แต่เสถียรภาพของรัฐบาลอาจจะไม่มั่นคง
ครับ
ก็เลยทำให้มองว่าดัชนีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
อืม
อันนี้เป็นฉากทัศน์ที่สาม
อืม
อ่าอันเนี้ยก็เป็นสามฉากทัศน์นะ
แต
จากฟิลิป
่ ฟิลิปเองเขามีฉากกระทัดพิเศษด้วยใช่ไหม
อ่าพิเศษด้วย
พิเศษยังไงใส่ไข่เหรอ
<laughs> พิเศษพิเศษ
หรือไงหรือรัฐบาลแห่งชาติหรือยังไง
เออเขาบอกว่าฉากทัศน์พิเศษกรณีเลื่อนการเลือกตั้ง
ฮะ
จากภาวะสงครามชายแดนไทยกัมพูชา
คือสองวันเนี้ยมันจะตูมตามตูมตามกันเหรอ
อ่า เออก็ไม่รู้สิอ่าอันนี้อันนี้เขาเขาวางไว้อย่างนั้นนะ
แต่ก็ไม่แน่นะ
แต่ก็ไม่แน่ไง
เพราะว่าถ้าดูจากชายแดนณเวลานี้เนี่ยมันมันก็มีมันก็มีแบบเอ
เออเออก็ฮึมฮึมกันอยู่นะ เออ่
อยียวน
ครับ อ่า
ยียวนกวนกันอยู่
ผมว่ามันอยู่ที่เราอ่ะจะยังไงด้วยผมว่าทางนู้นเนี่ยกวนกลับมาแน่
อ่า
กวนกลับมาแน่กวนกลับมาแน่ของเราเนี่ยจะจะจะรับมืออย่างไร
ครับ
จะทนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่ามันมีการเลื่อนตรงเนี้ย ก็ คุณอนุทินชาญวีรกุลก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการไปต่อ แต่ดัชนีนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดเลยนะลงไปขนาดนั้นเลยนะ อันเนี้ยเป็นฉากทัศน์ที่พิเศษ <laughs> ฉากทัศน์พิเศษ
อืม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 
ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงซึ่งโอเคตอนเนี้ย มันเตรียมพร้อมมาขนาดนี้มันคงไม่เลื่อนมั้งแต่ก็ไม่รู้แหละอะไรจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นซึ่งก็เนี่ยมันก็เป็นฉากทัศน์พิเศษที่ออกมาว่าถ้าเรื่องการเลือกตั้งดัชนีจะลงไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เลย อันนี้ในมุมของฟิลิปนะครับก็
ครับ
เอาประเมินไว้แต่ว่ามันมีของกรุงศรีด้วยใช่ไหมคุณจตุพร
ใช่ครับหลักๆเนี่ยกรุงศรีเนี่ยเขามองเรื่องของตัวการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ว่ายังไงยังไงมันต้องเป็นรัฐบาลผสมอย่างแน่นอน
อืม
จะไม่มีใครได้เสียง
แบบ
ที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือแลนสไลด์อย่างที่บอกกันเกินกึ่งหนึ่ง
อือหือ
สองร้อยห้าสิบ เสียงนะครับ
ครับ
โดยอ้างอิงจากนิดาโพลนะครับและก็กรณีประเมินเชิงลึกจากฐานเสียงของแบบแบ่งเขต
ครับ
ซึ่งมีโอกาสนะครับที่สามพรรคหลักคือประชาชนภูมิใจไทยและเพื่อไทย
อือหือ
จะได้เสียงรายภาคในกรอบ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เสียง
อืม
นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสมโดยมีสองในสามพรรคดังกล่าวจับมือกัน
อือหือ
แม้ผลการเลือกตั้งจะยังมีความไม่แน่นอนสูงแต่น่าจะได้รัฐบาลผสมร่วม
อือหือ
ที่มีเสียงมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
อืม
ถือว่าเสถียรภาพเนี่ยน่าจะดีกว่าปัจจุบันเพราะว่าถ้าเกิดดูครั้งที่แล้วปีหกเนี่ยภูมิภูมิใจไทยเขาได้แค่เจ็ดสิบเสียงเท่านั้น
ครับ อืมอืมอืม
ดังนั้นเพื่อไทยจับภูมิใจไทย
อือหือ
แล้วต้องไปรวมพรรคเล็กอีก
ครับ
ณเวลานั้น
อือหือ
นะครับแต่ถ้าเกิดณเวลานี้สามพรรคใหญ่จับมือกันอย่างน้อยๆเนี่ยเกินเกินสองร้อยกว่าอย่างแน่นอน
อือหือ อ่า
นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ทางกรุงศรีมองเรื่องของเสถียรภาพที่มันจะมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ อือหือ
ในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นปัจจัยหนุนเรื่องของการฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุนทั้งในส่วนของสถาบันในไทยและต่างประเทศนะครับ
อือหือ
เมื่อดูนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองแล้วเนี่ยกรณีพรรคประชาชนนำรัฐบาล นำเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยทำให้ตลาดแกว่งสั้นๆรอทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเพราะเอาจริงๆ
อือฮึ
เราก็ยังไม่เคยเห็นฝีไม้ลายมือ
ครับ
ของทางด้านพรรคประชาชน
อืม
ในเรื่องของการบริหารงานถ้าสมมุติเขาได้มาเป็นอันดับหนึ่ง
ๆครับ
และตั้งรัฐบาลได้นะครับ
อือฮึ
ก็มีการให้กรอบดัชนีไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด
อืม
ธีมหลักๆเนี่ยที่เขาให้ไว้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีเรื่องของตัวเอ
ใน่ธีมของ
อ
deregulation
อืม
กับตัวของ เอส เอ็ม อี related นะฮะ
deregulation นี่คือจะเป็นธีม
อืมก็มีลักษณะของยังไงนะคือคือก็ต้องไป รอดูอ่ะ
อ๋อ
อ่ารอดูความชัดเจนเพราะ
อ๋ออ๋อ
regulation อีกทีหนึ่ง
แล้วก็จะมีตัวในส่วนของภาคบริการ
ครับ อ่า
นะครับที่จะได้ด้วย
ครับ
หลักๆที่กรุงศรีเขาให้มาเนี่ย
อือฮึ
ก็มีอมตะ
ครับ
นะครับวา เคแบงก์
อือฮึ
โอสถสภานะครับโอเอส
ครับ
วี Centel
อือฮึ
และ เอ ดับเบิลยู เอส นี่คือกรณีที่
อือฮึ
พรรคประชาชนเป็นแกนนำนะ
อ่ามันมีครับ
ส่วน กรณีที่ภูมิใจไทย
ครับ
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อ่าฮะ
โอกาสที่ตลาดแกว่งบวกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับจากนโยบายต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ
อือฮึ
ก็ให้กรอบ แนวรับแนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด
อืม
หลักๆคืออย่างที่บอกว่ามันก็เห็นภาพความต่อเนื่องเรื่องของนโยบายเพราะว่าปัจจุบันรัฐบาลก็เป็น
ครับ
รัฐบาลภูมิใจไทยอยู่
อืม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 
นะครับ ก็จะเน้นธีมภาคบริการและการลงทุนอย่างเช่น K-Bank เค ที บี บีดีเอ็มเอส
ครับ
เอ โอ ที
อืม
Centel และ กัลฟ์
อืม
ส่วนกรณีที่เพื่อไทย
ครับ
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลกรอบก็จะใกล้ๆกับ
อืม
ทางด้านของภูมิใจไทยนะครับหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า
อืม ครับ
ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับธีมหลักๆคือบริโภคบวกกับเทคโนโลยี
อืม
อย่าง Advance กัฟ ปตท ซี พี โอ บี ดี เอ็ม เอส เอ โอ ที และ เอ็ม ที ซี
อ่า
สองตัวแรกเนี่ยมันก็อาจจะอิงเรื่องของการเมืองด้วย
ใช่ใช่
ในส่วนของหน้านี้
อืมอืม
ที่มักมักจะมีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแม้ธุรกิจเขาไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะ
ครับ อ่า อืมอืม
กับกับเรื่องของตัวการเมือง
อืม
เพราะจริงๆอันนี้เล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับ
ไปเรียนหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งของอิสลามมา
อืม
แล้วอาจารย์เขาก็วิเคราะห์ให้ฟังเป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเองเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ แทงหวยเนี่ยหลายฝ่ายนะ
อืม อืมอืม
คำว่าแทงหวยหลายฝ่ายคือ บรรดาเจ้าสัวต่างเนี่ยเขาก็มีการไป
อืม
ช่วยเงินสนับสนุนหรือมีการซื้อโต๊ะอะไรต่างๆมีเงินบริจาคเนี่ย
ครับ อืม อืม
หลายๆพรรคการเมืองเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม อ๋อก็ก็เป็นธรรมดา
อืม ครับ
เอกชนต้องอยู่ให้ได้กับทุกรัฐบาล
ถูกต้อง
อ่าประมาณนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นฉากทัศน์ที่เรานำมานะจากฟิลิปและก็กรุงศรีนะครับ
อ่า